ครูตอมมาแล้ว คลิปนี้ครูตอมจะพานักเรียนมาหาทิศทางของกระแสเหนี่ยวนำแบบละเอียดทุกขั้นตอน กัลวานอมิเตอร์นะครับ ปรับย่านการทำงานมาที่ไมโครแอมแปร์ ถ่านไฟฉาย สวิตช์ ขั้วลบนะครับขั้วบวก ก่อนอื่นนะครับครูตอมจะทำการต่อขั้วบวกเข้าที่สายแดง ต่อขั้วลบเข้าที่สายดำ จากนั้นนะครับครูตอมจะทำการสับสวิตช์ ให้นักเรียนสังเกตบริเวณเข็มของกัลวานอมิเตอร์ ว่าจะอ่านทางฝั่งบวกหรือฝั่งลบ เราจะพบว่าขณะนี้กัลวานอมิเตอร์อ่านค่าทางฝั่งบวก จากนั้นนะครับครูตอมจะทำการกลับขั้ว ให้ขั้วบวกนะครับเข้าที่สายดำ ครูตอมจะทำการสับสวิตช์นะครับ ให้นักเรียนสังเกตบริเวณเข็มของกัลวานอมิเตอร์ ว่าจะอ่านทางฝั่งลบหรือฝั่งบวก เราจะพบว่าขณะนี้กัลวานอมิเตอร์อ่านค่าทางฝั่งลบ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นลักษณะของขดลวดพันรอบแกน เราเรียกว่าโซลินอยด์ เราจะพบว่ามีฝั่งทองแดงขาเข้านะครับ แล้วก็พันวนวนวนไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นฝั่งทองแดงขาออก อันนี้ก็คอนเซปต์เดียวกันนะครับ ก็จะมีฝั่งทองแดงขาเข้านะครับ พันวนวนวนไปเรื่อยๆ ฝั่งทองแดงขาออก ทีนี้ภาพด้านข้างนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านหน้าครูตอมจะเขียนเป็นเส้นทึบ ส่วนด้านหลังนะครับครูตอมจะเขียนเป็นเส้นประ ครูตอมจะเอาแม่เหล็กนะครับ ไปเหนี่ยวนำเจ้าขดลวดนี้ เจ้าขดลวดนี้นะครับ จะประพฤติตัวเป็นแม่เหล็กชั่วขณะ ทิศทางของกระแสเหนี่ยวนำนะครับ เกิดในทิศทางที่สร้างฟลักซ์ต้านการเปลี่ยนแปลงเดิม ครูตอมทำคลิปไว้มากมายเลยนะครับ โดยถ้าฝั่งนี้เป็นขั้วเหนือนะครับ นักเรียนกำแบบนี้ กำแบบนี้นะครับ ให้นิ้วโป้งไปทางขั้วเหนือนะครับ ถ้าฝั่งนี้เป็นเหนือกระแสเหนี่ยวนำจะทิศขึ้น พอกระแสเหนี่ยวนำทิศขึ้นนะครับ กระแสก็จะวนวนวนไปเรื่อยๆ แล้วก็ออกทางด้านหลัง ในทางตรงข้ามนะครับ ถ้าฝั่งนี้เป็นเหนือ เรากำแบบนี้นะครับ ให้นิ้วโป้งไปทางนี้ กระแสเหนี่ยวนำจะทิศลงนะฮะ พอกระแสเหนี่ยวนำทิศลงปุ๊บ กระแสจะออกทางด้านหน้า นี่นะครับ ด้านหน้า ด้านหลัง ครูตอมต่อวงจรลักษณะดังรูปนี้ ด้านหน้านะครับครูตอมเขียนเป็นเส้นทึบ ต่อกับสายแดง ด้านหลังนะครับครูตอมเขียนเป็นเส้นประต่อกับสายดำ ทีนี้ครูตอมจะเอาแม่เหล็กมาเหนี่ยวนำบริเวณนี้ เจ้าขดลวดนี้นะครับประพฤติตัวเป็นแม่เหล็กชั่วขณะ ทิศทางของกระแสเหนี่ยวนำเกิดในทิศทางที่สร้างฟลักซ์ต้านการเปลี่ยนแปลงเดิม ถ้าด้านนี้เป็นเหนือนะครับนิ้วโป้งแทนขั้วเหนือ กระแสเหนี่ยวนำจะทิศลง ค่าที่อ่านได้จะเป็นบวก ในทางตรงข้ามนะครับถ้าฝั่งนี้เป็นเหนือ กระแสเหนี่ยวนำจะทิศขึ้นนะครับ ค่าที่อ่านได้จะเป็นลบ มาดูกันว่าสอดคล้องกับทฤษฎีหรือไม่ แม่เหล็กขั้วเหนือนะครับครูตอมจะเอาขั้วเหนือดันเข้าและค้างไว้ จากนั้นครูตอมจะเอาขั้วเหนือดึงออกนะครับดูดีๆ เหนือดันเข้าอ่านบวกค้างไว้ไม่เกิดอะไรเหนือดันออกอ่านลบ จากนั้นครูตอมจะเอาขั้วใต้ดันเข้าแล้วก็ค้างไว้ แล้วก็ขั้วใต้ดึงออกนะครับ ดูดีๆ ขั้วใต้ดันเข้าอ่านลบค้างไว้ไม่เกิดอะไร ขั้วใต้ดึงออกอ่านบวก สอดคล้องกับทฤษฎีนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับนักเรียน เหนือด้านเข้าอ่านบวกค้างไว้ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงฟลักซ์ เหนือด้านออกอ่านลบ จากนั้นนะครับ ใต้ด้านเข้าอ่านลบค้างไว้ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงฟลักซ์ ใต้ดึงออกอ่านบวก ขอบคุณครับ